ซูดานใต้ประเทศใหม่สุดของโลกกำเนิดจากประชามติแยกตัว และเส้นทางสู่รัฐเอกราชเมื่อปี 2011 ในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลของแอฟริกา ที่ซึ่งแม่น้ำไนล์ไหลคดเคี้ยวผ่านทะเลทรายและทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ มีอาณาจักรเก่าแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ชื่อว่าซูดาน อาณาจักรนี้แผ่ขยายจากทะเลทรายทางเหนือที่ร้อนระอุไปจนถึงป่าดงดิบทางใต้ที่ชุ่มชื้น แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่กลับซ่อนความแตกต่างลึกซึ้งที่กัดกร่อนจากภายใน ทางเหนือ ผู้คนส่วนใหญ่มีชาติพันธุ์อาหรับ และนับถือศาสนาอิสลาม พูดภาษาอาหรับเป็นหลัก ขณะที่ทางใต้เต็มไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์แอฟริกันหลากหลาย เช่น ดิงกา นูเออร์ และชิลลุก พวกเขานับถือศาสนาคริสต์หรือความเชื่อดั้งเดิม และใช้ภาษาท้องถิ่นนับร้อยภาษา ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน แต่เป็นรากฐานของการแบ่งแยกที่ฝังลึกมานานหลายศตวรรษ ย้อนกลับไปในยุคที่ซูดานยังอยู่ภายใต้การปกครองของอาณานิคมอังกฤษอียิปต์ ผู้ปกครองมองเห็นความแตกต่างนี้ชัดเจน พวกเขาแบ่งการปกครองออกเป็นสองส่วน โดยให้ทางเหนือพัฒนาในแบบอาหรับอิสลาม ขณะที่ทางใต้ถูกทิ้งไว้ให้ล้าหลัง ไร้โครงสร้างพื้นฐานและการศึกษาที่เท่าเทียม เมื่อเวลาผ่านไป ความเหลื่อมล้ำนี้กลายเป็นบาดแผลที่ยากจะสมาน ผู้คนทางใต้รู้สึกถูกกดขี่ ถูกมองข้าม และถูกบังคับให้ยอมรับวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ของตนเอง ความขัดแย้งเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ซูดานจะได้รับเอกราชในปี 1956 กลุ่มกบฏทางใต้เริ่มรวมตัวกัน เรียกร้องสิทธิ์และความเท่าเทียม แต่รัฐบาลทางเหนือที่นำโดยผู้นำอาหรับมองว่าการเรียกร้องเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อเอกภาพ พวกเขาตอบโต้ด้วยการใช้กฎหมายชารีอะห์ทั่วประเทศ ซึ่งยิ่งจุดชนวนความไม่พอใจให้ลุกลาม แล้วสงครามกลางเมืองครั้งแรกก็ปะทุขึ้นในปลายทศวรรษ 1950 มันเริ่มต้นจากเหตุการณ์เล็กๆ เช่น การจลาจลในหมู่บ้านทางใต้ แต่ไม่นานก็กลายเป็นการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างกองทัพรัฐบาลทางเหนือ กับกลุ่มกบฏทางใต้ที่เรียกตัวเองว่า อันยา อันยา พวกเขาสู้กันในป่าทึบและทุ่งโล่ง ใช้ทั้งอาวุธดั้งเดิมและสมัยใหม่ที่ลักลอบนำเข้า สงครามนี้กินเวลานานกว่า 17 ปี จนถึงปี 1972 มันคราชีวิตผู้คนไปมากกว่า 500,000 คน บ้านเรือนถูกเผา หมู่บ้านถูกทำลาย เด็กๆ ถูกบังคับให้เป็นทหาร และผู้คนนับล้านต้องอพยพหนีภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือค่ายผู้ลี้ภัย ความหิวโหยและโรคระบาดตามมา ทำให้ความทุกข์ทวีคูณ แต่ในที่สุด ข้อตกลงสันติภาพแอดดิสอาบาบาก็เกิดขึ้นในปี 1972 ให้ทางใต้มีอิสระในการปกครองตนเองบางส่วน มันเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ความสงบนั้นเปราะบางราวกับใยแมงมุม
ไม่นานนัก ในปี 1993 สงครามกลางเมืองครั้งที่สองก็กลับมาอาละวาด เมื่อรัฐบาลทางเหนือประกาศยกเลิกข้อตกลงเดิม และบังคับใช้กฎหมายอิสลามทั่วประเทศ ครั้งนี้กลุ่มกบฏที่นำโดยจอห์น การัง และต่อมาคือซัลวา คีร์ ได้ก่อตั้งกระบวนการปลดปล่อยประชาชนซูดาน หรือ SPLM พวกเขาต่อสู้ด้วยกลยุทธ์เกอริลลา ซุ่มโจมตีในป่าและแม่น้ำ สงครามครั้งนี้ยาวนานกว่า 22 ปี จนถึงปี 2005 มันกลายเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ คร่าชีวิตผู้คนไปกว่า 2 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนที่ตายจากความหิวโหย โรคภัย และการสังหารหมู่ ผู้คนอีกกว่า 4 ล้านคนถูกผลักดันให้พลัดถิ่น บางคนหนีไปเอธิโอเปีย เคนยา หรือยูกันดา กลายเป็นผู้ลี้ภัยที่ไร้บ้าน ภาพของเด็กผอมแห้ง เดินเท้าเปล่าข้ามทะเลทราย หรือครอบครัวที่สูญเสียทุกอย่าง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ทรมานนี้ สงครามไม่เพียงทำลายชีวิต แต่ยังฉีกขาดสังคม ปลูกฝังความเกลียดชังระหว่างชาติพันธุ์ และทำให้เศรษฐกิจล่มสลาย ทรัพยากรน้ำมันที่ควรเป็นพร กลับกลายเป็นคำสาปเมื่อทั้งสองฝ่ายแย่งชิงกัน ในที่สุด ข้อตกลงสันติภาพครอบคลุมในปี 2005 ได้นำไปสู่การลงประชามติในปี 2011 ทำให้ดินแดนทางใต้แยกตัวออกมาเป็นประเทศใหม่ ชื่อว่าซูดานใต้ แต่รากเหง้าของความขัดแย้งยังคงฝังลึก ความแตกต่างทางชาติพันธุ์ ศาสนา และภาษาที่สะสมมานาน ได้หล่อหลอมให้เกิดการต่อสู้อันยาวนานนี้ และแม้แต่ในปัจจุบัน เงาของสงครามยังคงหลอกหลอนผู้คนที่นั่น เรื่องราวของซูดานใต้นี้เป็นบทเรียนเกี่ยวกับพลังของความแตกต่างที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างยุติธรรม ซึ่งสามารถจุดประกายไฟแห่งความขัดแย้งให้ลุกโหมได้ทุกเมื่อ
ในเดือนมกราคมปี 2011 ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและความทรงจำอันขมขื่นจากสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อยาวนานหลายทศวรรษ ชาวซูดานใต้จำนวนมหาศาลได้มาร่วมกันในเหตุการณ์ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ พวกเขายืนต่อคิวยาวเหยียดหน้าคูหาลงคะแนน ภายใต้แสงแดดแผดเผาของแอฟริกา และสายตาของผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติ ทุกคนต่างรู้ดีว่านี่คือโอกาสที่จะกำหนดชะตากรรมของตนเอง หลังจากที่ต้องทนทุกข์กับความขัดแย้งที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านและทำลายชุมชนนับไม่ถ้วน ผลลัพธ์ที่ออกมาช่างน่าทึ่ง คะแนนเสียงเกือบ 99% เห็นชอบกับการแยกตัวเป็นเอกราชจากซูดานเหนือ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นเสียงสะท้อนจากหัวใจของผู้คนที่เคยถูกกดขี่ ถูกบังคับให้ต่อสู้เพื่อสิทธิขั้นพื้นฐาน และใฝ่ฝันถึงการปกครองตนเองอย่างแท้จริง เด็กๆ ที่เติบโตมากับเสียงปืนและค่ายผู้ลี้ภัย ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าเรื่องราวสงครามให้ลูกหลานฟัง และนักรบเก่าที่วางอาวุธลงเพื่อหย่อนบัตรลงคะแนน ต่างรวมกันเป็นฉันทามติที่ท่วมท้นนี้ มันเป็นเหมือนการตื่นขึ้นของชาติพันธุ์ที่หลากหลายในภูมิภาคนี้ ซึ่งรวมถึงชาวดิงกา นูเออร์ และกลุ่มอื่นๆ ที่เคยถูกมองข้าม พวกเขามองเห็นอนาคตที่สดใสกว่าเดิม ไร้ซึ่งการแทรกแซงจากรัฐบาลกลางในคาร์ทูม ที่เคยกดทับพวกเขาด้วยกฎหมายศาสนา และการแบ่งสรรทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรม การลงประชามตินี้ไม่เพียงแต่การลงคะแนนเสียง แต่ยังเป็นการเยียวยาบาดแผลจากสงครามสองครั้งใหญ่ที่กินเวลาร่วม 50 ปี โดยได้รับการสนับสนุนจากข้อตกลงสันติภาพปี 2005 ที่ปูทางมาสู่วันนี้ มันจุดประกายความหวังให้กับชุมชนที่กระจัดกระจาย ผู้คนเฉลิมฉลองด้วยการร้องเพลงพื้นเมืองและเต้นรำรอบกองไฟ แม้จะยังมีอุปสรรคอย่างความยากจนและโครงสร้างพื้นฐานที่ย่ำแย่รออยู่ข้างหน้าก็ตาม แต่เสียงส่วนใหญ่ที่ดังก้องนี้ได้ประกาศชัดเจนว่า พวกเขาพร้อมที่จะสร้างบ้านเกิดใหม่ด้วยมือของตนเอง แล้วในคืนวันที่ 9 กรกฎาคม ปีเดียวกันนั้นเอง เมื่อนาฬิกาเดินเข้าสู่เที่ยงคืน ท้องฟ้าเหนือเมืองจูบาก็สว่างไสวด้วยดอกไม้ไฟ และเสียงโห่ร้องกึกก้องจากผู้คนนับแสนที่มาร่วมชุมนุม ซูดานใต้ได้ประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการ ทิ้งชื่อเดิมและก้าวขึ้นมาเป็นสาธารณรัฐซูดานใต้อย่างภาคภูมิใจ เมืองจูบาที่เคยเป็นเพียงฐานที่มั่นของกองกำลังกบฏ ตอนนี้กลายเป็นเมืองหลวงอย่างเต็มตัว ด้วยถนนที่คึกคักไปด้วยผู้คนจากทั่วทรสาร ธงชาติใหม่ที่ผสมผสานสีสันสดใส อย่างสีดำ แดง ขาว เขียว และน้ำเงิน พร้อมดาวเหลืองส่องประกาย ได้โบกสะบัดบนยอดเสาเป็นครั้งแรก สัญลักษณ์นี้ไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่เป็นตัวแทนของการต่อสู้ การสูญเสีย และความหวังที่รวมกันเป็นหนึ่ง ผู้นำอย่างซัลวา คีร์ มายาดิต ได้ยืนประกาศต่อหน้าประชาคมโลก ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่หนักแน่น ขณะที่ผู้คนร้องเพลงชาติใหม่ที่เพิ่งแต่งขึ้น ทหารเกณฑ์และพลเรือนต่างกอดกันกลมด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ เพราะนี่คือจุดสิ้นสุดของการถูกปกครองโดยรัฐบาลที่ห่างไกล และไม่เข้าใจวัฒนธรรมของพวกเขา เพียงไม่กี่วันถัดมา ในวันที่ 14 กรกฎาคม สาธารณรัฐซูดานใต้ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอย่างรวดเร็ว โดยเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางเสียงปรบมือจากที่ประชุมใหญ่ในนิวยอร์ก มันทำให้ประเทศนี้ได้รับการขนานนามว่า ประเทศเกิดใหม่ล่าสุดของโลก ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพจากทรัพยากรน้ำมัน ทองคำ และดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างการสร้างรัฐบาลใหม่ การฟื้นฟูเศรษฐกิจที่พังพินาศจากสงคราม และการรวมชาติพันธุ์ที่แตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียว ผู้คนในหมู่บ้านห่างไกลต่างจุดเทียนเฉลิมฉลอง ขณะที่เด็กๆ วิ่งเล่นกับธงชาติเล็กๆ ในมือ พวกเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ซึ่งพวกเขาจะได้กำหนดอนาคตด้วยตนเอง แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่การเกิดของชาติใหม่นี้ได้จุดประกายแรงบันดาลใจให้กับขบวนการเอกราชทั่วโลก
ใต้ผืนดินของเซาท์ซูดานยังซ่อนขุมทรัพย์อีกอย่างที่ทำให้ดินแดนนี้กลายเป็นจุดสนใจของโลก นั่นคือน้ำมันดิบที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณใกล้พรมแดนเดิมกับซูดานทางเหนือ ที่ซึ่งแหล่งน้ำมันหลักๆ กระจุกตัวอยู่ใต้ชั้นหินและดินทราย แหล่งเหล่านี้ถูกค้นพบและเริ่มขุดเจาะมานานหลายทศวรรษ ส่งผลให้เกิดท่อส่งน้ำมันยาวไกลที่เชื่อมโยงไปยังท่าเรือในทะเลแดง ทำให้เซาท์ซูดานกลายเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายสำคัญในภูมิภาค รายได้จากน้ำมันนี้เป็นเสมือนเลือดใหม่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ ช่วยสร้างงาน สร้างโรงเรียน และพัฒนาเมืองต่างๆ ให้เจริญขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้แหล่งขุดเจาะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากหมู่บ้านดินโคลน กลายเป็นชุมชนที่มีไฟฟ้าและถนนลาดยาง แต่ในขณะเดียวกัน น้ำมันนี้ก็จุดชนวนความขัดแย้งที่รุนแรง เพราะพรมแดนเดิมระหว่างเซาท์ซูดานกับซูดานทางเหนือ เคยเป็นจุดแบ่งเขตแหล่งน้ำมัน ทำให้เกิดข้อพิพาทเรื่องสิทธิการครอบครองและการแบ่งปันรายได้ ชุมชนท้องถิ่นบางแห่งต้องเผชิญกับมลพิษจากน้ำเสียและการรั่วไหลของน้ำมันที่ทำลายดินและน้ำ ขณะที่กลุ่มติดอาวุธและรัฐบาลต่างแย่งชิงการควบคุมแหล่งทรัพยากรนี้ ส่งผลให้เกิดสงครามกลางเมืองและการอพยพย้ายถิ่นฐานของผู้คนนับล้าน ทว่าหากจัดการอย่างชาญฉลาด น้ำมันนี้ก็อาจเป็นกุญแจสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ช่วยให้เซาท์ซูดานก้าวข้ามความยากจน และสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลาน หลังจากการแยกตัวเป็นเอกราช ซูดานใต้และซูดานเหนือยังคงถูกผูกมัดด้วยปมปัญหาที่ค้างคาใจ ราวกับรอยแผลที่ยังไม่หายสนิท ซึ่งกลายเป็นจุดเปราะบางที่คุกคามความสงบสุขระหว่างสองชาติที่เพิ่งเกิดใหม่นี้ ลองนึกภาพฉากของแผ่นดินที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ตอนนี้ถูกแบ่งแยกด้วยเส้นเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งสรรปันส่วนรายได้จากแหล่งพลังงานมหาศาลอย่างน้ำมัน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจทั้งคู่ ซูดานใต้ผู้ครอบครองบ่อน้ำมันส่วนใหญ่ ต้องพึ่งพาเส้นทางท่อส่งที่พาดผ่านดินแดนซูดานเหนือ เพื่อขนส่งน้ำมันออกสู่ตลาดโลก ทำให้เกิดข้อถกเถียงไม่จบสิ้นเรื่องค่าธรรมเนียมการขนส่งที่ควรเป็นธรรมและสมเหตุสมผล โดยซูดานเหนือเรียกร้องส่วนแบ่งที่สูงขึ้น เพื่อชดเชยการสูญเสียแหล่งรายได้เดิม ขณะที่ซูดานใต้รู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบ ราวกับถูกบีบคอทางเศรษฐกิจ ความขัดแย้งเหล่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงเมื่อพูดถึงเขตอาบีเย่ พื้นที่พิพาทที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทุ่งหญ้าและบ่อน้ำมัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ครอบครอง โดยชาวอาบีเย่ส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าดิงกาที่ใกล้ชิดกับซูดานใต้ แต่ซูดานเหนือก็ยืนยันความเป็นเจ้าของผ่านประวัติศาสตร์และการปกครองเดิม ทำให้ต้องรอการลงประชามติแยกต่างหาก เพื่อตัดสินชะตากรรม ทว่าการลงประชามติที่ล่าช้ากลายเป็นชนวนระเบิดเวลา เพราะระหว่างรอคอย ชาวบ้านในพื้นที่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งติดอาวุธเป็นระยะระยะ ความไม่ลงรอยเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่แต่โต๊ะเจรจา แต่แผ่ขยายไปสู่ความตึงเครียดระหว่างสองรัฐบาล โดยบางครั้งนำไปสู่การปิดกั้นท่อส่งน้ำมัน หรือการปะทะกันบริเวณชายแดน สร้างบรรยากาศแห่งความไม่ไว้วางใจที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเปราะบางราวกับใยแมงมุมที่พร้อมขาดสะบั้นทุกเมื่อ จากจุดเริ่มต้นที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังของการเป็นชาติใหม่ที่พ้นจากสงครามกลางเมืองยาวนาน ซูดานใต้กลับต้องเผชิญบททดสอบภายในที่หนักหน่วงเพียงไม่กี่ปีหลังได้รับเอกราช เมื่อความขัดแย้งทางการเมืองที่หมักหมมมานานปะทุขึ้นเป็นสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ในช่วงปลายปี 2013 โดยจุดชนวนมาจากการแบ่งแยกภายในกลุ่มผู้นำที่อาศัยฐานอำนาจจากชนเผ่าหลัก โดยเฉพาะระหว่างชนเผ่าดิงกาและนูเออร์ ซึ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศ ผู้นำจากดิงกาและนูเออร์ที่เคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อเอกราช กลับหันมาห้ำหั่นกันเองด้วยข้อกล่าวหาการทุจริตและการกีดกันอำนาจ ทำให้กองกำลังติดอาวุธจากทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือด เริ่มต้นจากเมืองหลวงจูบา แล้วลุกลามไปทั่วประเทศราวกับไฟลามทุ่ง สงครามนี้ไม่ใช่แค่การสู้รบทางการทหาร แต่กลายเป็นวิกฤตมนุษยธรรมที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในทวีปแอฟริกา โดยมีผู้คนนับล้านต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอน กลายเป็นผู้ลี้ภัยที่หลบหนีข้ามพรมแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูกันดา เอธิโอเปีย หรือแม้แต่กลับไปยังซูดานเหนือที่พวกเขาเพิ่งแยกตัวออกมา ชาวบ้านจำนวนมากต้องเผชิญกับความหิวโหย โรคระบาด และความรุนแรงทางเพศ ขณะที่ค่ายผู้ลี้ภัยเต็มไปด้วยเรื่องราวสะเทือนใจของครอบครัวที่ถูกแยกจากกัน เด็กๆ ที่สูญเสียพ่อแม่ และผู้หญิงที่ถูกทำร้าย ความเปราะบางของสถาบันรัฐในซูดานใต้ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน เพราะรัฐบาลใหม่ยังขาดโครงสร้างที่มั่นคง การทุจริตคอร์รัปชันแพร่หลาย และกองทัพถูกแบ่งแยกตามสายชนเผ่า ทำให้ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้น เศรษฐกิจที่พึ่งพารายได้จากน้ำมันเกือบทั้งหมดถูกท้าทายอย่างหนัก เมื่อการสู้รบทำให้การผลิตน้ำมันหยุดชะงัก ท่อส่งถูกปิดกั้น และราคาน้ำมันโลกผันผวน ส่งผลให้เงินทุนสำหรับพัฒนาประเทศหดหาย ประชาชนต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อรุนแรงและขาดแคลนอาหาร สงครามกลางเมืองนี้ไม่เพียงแต่ทำลายความหวังของประชาชน แต่ยังสะท้อนถึงรากเหง้าของปัญหาที่ฝังลึก เช่น การแบ่งแยกชนเผ่า การขาดเอกภาพนิชาติ และการพึ่งพาทรัพยากรเดียวที่ทำให้ประเทศใหม่นี้ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดท่ามกลางความโกลาหล
ในดินแดนที่เคยถูกไฟสงครามแผดเผา ความหวังแห่งสันติภาพยังคงส่องประกายแม้จะริบหรี่ ข้อตกลงสันติภาพที่เกิดขึ้นในปี 2018 ได้กลายเป็นแผนที่นำทางสำหรับการหยุดยิง การแบ่งปันอำนาจ และการฟื้นฟูรัฐชาติที่แตกสลาย แต่เส้นทางนี้ยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ทำให้การเดินทางต้องสะดุดหยุดเป็นระยะระยะ ลองนึกภาพกลุ่มผู้นำจากฝ่ายต่างๆ ที่เคยต่อสู้กันอย่างดุเดือด มานั่งล้อมวงเจรจากันใต้ร่มไม้ในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยร่องรอยกระสุน ข้อตกลงนั้นวางกรอบให้ทุกฝ่ายวางอาวุธลง หยุดการเข่นฆ่า และเริ่มแบ่งปันอำนาจปกครอง เพื่อให้เสียงของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ดังก้องในรัฐบาลใหม่ มันยังรวมถึงแผนฟื้นฟูรัฐ โดยการสร้างสถาบันที่เข้มแข็ง ส่งเสริมการเลือกตั้ง และเยียวยาบาดแผลจากสงครามที่ยาวนานหลายทศวรรษ แต่ในความเป็นจริง การนำแผนนี้ไปปฏิบัติ กลับเหมือนการเดินฝ่าทะเลทรายที่เต็มไปด้วยพายุทราย ความไม่ไว้วางใจระหว่างฝ่ายต่างๆ ยังคงฝังรากลึกเหมือนรอยแผลที่ไม่เคยหายสนิท ผู้นำบางคนมองว่าอีกฝ่ายยังแอบซ่อนอาวุธ หรือวางแผนทรยศ ทำให้การเจรจาต่อรองกลายเป็นการต่อรองที่เต็มไปด้วยความระแวง ทรัพยากรที่มีจำกัดยิ่งทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้น งบประมาณสำหรับการฟื้นฟูรัฐมีไม่พอที่จะครอบคลุมทุกพื้นที่ เงินที่ควรนำไปสร้างโรงเรียนหรือโรงพยาบาล กลับถูกกลืนหายไปกับความไม่โปร่งใส หรือการทุจริตที่ยังหลงเหลือจากยุคสงคราม และที่แย่กว่านั้นคือ เหตุปะทะเฉพาะจุดที่ผุดขึ้นเป็นช่วงๆ เหมือนไฟป่าที่ดับไม่สนิท อาจเป็นการแย่งชิงพื้นที่ทำกินระหว่างชุมชน หรือการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธที่ไม่ยอมรับข้อตกลง ทำให้ผู้คนต้องหนีภัยอีกครั้ง ความรุนแรงเหล่านี้ไม่เพียงทำลายชีวิต แต่ยังบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในกระบวนการสันติภาพ ทำให้หลายคนสงสัยว่าข้อตกลงนี้จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงได้หรือไม่ ทว่าท่ามกลางความมืดมิด ยังมีแสงสว่างจากชุมชนที่เริ่มสร้างสะพานเชื่อมโยงกัน ผ่านโครงการปรองดองท้องถิ่น ที่นำผู้นำชุมชนมาร่วมมือกันแก้ปัญหา ทำให้เส้นทางสันติภาพนี้ยังคงเดินต่อไป แม้จะช้าและเต็มไปด้วยหลุมพราง ขณะที่สันติภาพยังคงเป็นเพียงความฝันที่ต้องต่อสู้เพื่อให้เป็นจริง ชีวิตประจำวันของผู้คนในดินแดนนี้ยังคงผูกติดกับเศรษฐกิจที่เปราะบาง และการยังชีพที่ต้องดิ้นรนทุกวัน นอกเหนือจากน้ำมัน ซึ่งเป็นทรัพยากรหลักที่เคยนำรายได้มหาศาล แต่ตอนนี้ถูกกดดันจากราคาตลาดโลก และความไม่แน่นอนทางการเมือง ประชากรส่วนใหญ่ยังคงพึ่งพาการเกษตรยังชีพที่เรียบง่ายแต่เสี่ยงภัย พวกเขาปลูกข้าวโพด มันสำปะหลัง และผักผลไม้ในดินที่แห้งแล้ง โดยต้องต่อสู้กับภัยแล้ง น้ำท่วม และแมลงศัตรูพืชที่ทำให้ผลผลิตลดน้อยลงทุกปี ชาวบ้านจำนวนมากเลี้ยงปศุสัตว์ เช่นวัว แกะ และแพะ ซึ่งไม่เพียงเป็นอาหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและสถานะทางสังคม การย้ายฝูงสัตว์ข้ามทุ่งหญ้าเพื่อหาที่กินหญ้าใหม่ กลายเป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมา แต่ก็มักนำไปสู่ความขัดแย้งกับชุมชนอื่นที่แย่งชิงแหล่งน้ำหรือทุ่งหญ้าเดียวกัน การค้าข้ามพรมแดนก็เป็นอีกเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ พ่อค้าแม่ขายขนสินค้าอย่างผ้า อาหาร และเครื่องมือข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้เส้นทางที่เต็มไปด้วยด่านตรวจและความเสี่ยงจากโจรปล้น แต่โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากฐานที่ต่ำมาก ถนนหนทางส่วนใหญ่ยังเป็นทางดินที่กลายเป็นโคลนตมในฤดูฝน ทำให้การขนส่งสินค้าต้องล่าช้าและมีราคาแพง การแพทย์ก็เช่นกัน โรงพยาบาลในชนบทขาดแคลนยาและแพทย์ ผู้คนต้องเดินทางไกลหลายวันเพื่อรับการรักษาโรคพื้นฐานอย่างมาลาเรียหรืออหิวาตกโรค ส่วนการศึกษาก็ยังเป็นเพียงความฝันสำหรับเด็กจำนวนมาก โรงเรียนหลายแห่งถูกทำลายจากสงคราม และครูที่เหลืออยู่ต้องสอนในห้องเรียนที่ไม่มีหนังสือหรืออุปกรณ์ ทำให้อัตราการรู้หนังสือต่ำติดอันดับโลก การพัฒนารัฐเกิดใหม่นี้จึงเหมือนการวิ่งแข่งกับเวลาและความเสี่ยงด้านความมั่นคง ทุกโครงการสร้างถนนใหม่ หรือโรงเรียนต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากกลุ่มติดอาวุธที่อาจโจมตีได้ทุกเมื่อ ผู้คนต้องสร้างชีวิตใหม่ท่ามกลางความไม่แน่นอน แต่ด้วยความยืดหยุ่นที่ฝังลึกในวัฒนธรรม พวกเขายังหาทางรอดผ่านการช่วยเหลือกันในชุมชน การค้าที่ชาญฉลาด และความหวังว่าวันหนึ่ง เศรษฐกิจนี้จะเติบโตแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง
ถึงการเดินทางของประเทศนี้ เหมือนกับเรื่องเล่าที่เพิ่งเปิดหน้าแรกของหนังสือเก่าแก่เล่มหนึ่ง ที่ผู้คนทั่วโลกต่างจับตาดูอย่างไม่วางตา ซูดานใต้เกิดขึ้นจากความปรารถนาอันแรงกล้าของผู้คนที่ต้องการหลุดพ้นจากพันธนาการของการปกครองที่ไม่เป็นธรรม พวกเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของซูดานใหญ่ แต่ด้วยความแตกต่างทางวัฒนธรรม ศาสนา และชาติพันธุ์ ทำให้เกิดการต่อสู้ยาวนานหลายทศวรรษ จนในที่สุด พวกเขาก็ได้รับชัยชนะในการลงประชามติที่ประกาศเอกราช สร้างรัฐที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพ แต่การสร้างรัฐที่ครอบคลุมทุกกลุ่มนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนกับการถักทอผืนผ้าที่มีด้ายหลากสีสันและลวดลาย ประชาชนที่นี่ประกอบด้วยชนเผ่านับร้อย เช่น ดิงกา นูเออร์ และชินลุก แต่ละกลุ่มมีประเพณี ภาษา และความต้องการที่แตกต่างกัน การรวมพวกเขาเข้าด้วยกันต้องอาศัยผู้นำที่มองเห็นคุณค่าของความหลากหลาย ไม่ใช่การแบ่งแยกเพื่อประโยชน์ส่วนตัว หากรัฐบาลสามารถสร้างสถาบันที่เป็นธรรม เช่น รัฐสภาที่มีตัวแทนจากทุกเผ่า และกฎหมายที่ปกป้องสิทธิของชนกลุ่มน้อย ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการป้องกันความขัดแย้งที่อาจปะทุขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างภูเขาที่ห่างไกล ส่วนเรื่องการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นธรรมนั้น ยิ่งเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงยิ่งกว่า เพราะซูดานใต้นั่งอยู่บนขุมทรัพย์มหาศาลใต้ผืนดิน น้ำมันดิบไหลรินราวกับเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของประเทศ แต่แทนที่จะนำพาความมั่งคั่งมาสู่ทุกคน มันกลับกลายเป็นคำสาปที่ทำให้เกิดการแย่งชิงและคอร์รัปชัน ผู้คนในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลจากเมืองหลวงจูบา ยังคงต้องดิ้นรนกับความยากจน ขณะที่รายได้จากน้ำมันไหลเข้ากระเป๋าของชนชั้นนำเพียงไม่กี่คน
การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องเริ่มจากการปฏิรูประบบการเงินที่โปร่งใส เช่นการจัดตั้งกองทุนแห่งชาติที่แบ่งปันผลประโยชน์ให้กับทุกภูมิภาคอย่างเท่าเทียม และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนน สะพาน และโรงเรียน เพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่าทรัพยากรเหล่านี้เป็นของพวกเขาจริงๆ ไม่ใช่สมบัติของผู้มีอำนาจ และที่สำคัญที่สุด คือการแปลงความมั่งคั่งจากน้ำมันให้กลายเป็นบริการสาธารณะที่จับต้องได้ เหมือนกับการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ให้งอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ทุกคน ลองนึกภาพโรงพยาบาลที่เคยทรุดโทรม ได้รับการปรับปรุงด้วยเงินจากน้ำมัน จนสามารถรักษาเด็กๆ ที่ป่วยด้วยโรคมาลาเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือโรงเรียนที่กระจายไปตามหมู่บ้านห่างไกล เปิดโอกาสให้เด็กสาวได้เรียนรู้และฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า แต่ความท้าทายยังคงอยู่ เพราะคำสาปทรัพยากร ที่ซึ่งความร่ำรวยจากธรรมชาตินำมาซึ่งความขัดแย้งและความไม่มั่นคง ยังคงหลอกหลอนประเทศนี้ หากซูดานใต้สามารถพลิกผันมันให้กลายเป็นเงินปันผลสันติภาพ ผ่านการเจรจาสันติภาพระหว่างกลุ่มติดอาวุธ การลงทุนในพลังงานหมุนเวียนเพื่อลดการพึ่งพาน้ำมัน และการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนจากเกษตรกรรมและท่องเที่ยว ก็จะเป็นตัวอย่างอันงดงามให้กับโลกใบนี้